สิบแปดสิบ
แปดสิบไม่มี
โอ้ยไม่ได้สักทีอ่ะ
แต่มีแปดสิบแต่มันเกินไปแปดสิบ
เก้าสิบเฮ้ยเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ายังไม่มี
โอ้ยเหี้ยเกิดหลัง
เร็ว
แปดสิบสอง
เอ้ยยังไม่ถูก
โอ้ย
เกือบถูก
แปดสิบสาม
แปดสิบสามเกือบถูกยังไม่ถูก
แปดสิบห้า
อ่ะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าเอาไปหนึ่งรางวัล
อ่า
เย้
อะไรโอ้
มา
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้ายังไม่มี อะไร
อะไรน้อง
สิบน้อยไปยังไม่